มีหลายคนเมื่อวาน ฟังแล้ว ปฏิบัติธรรมมา 20-30 ปีก็มีเนาะ แต่ยังไม่ก้าวหน้าเขาว่า มันจะก้าวหน้ายังไงบวชมันยังไม่กล้าบวชเลยฮะ มันต้องรู้จักสลัดทิ้งมั่ง การปฏิบัติธรรมเนี่ยมันต้องไปคนเดียวนะอยู่คนเดียว ถึงจะอยู่หลายคนก็เหมือนอยู่คนเดียว เหมือนหลวงตาเคยพูดว่าเราทิ้งครอบครัวมาทิ้งลูกทิ้งเมียทิ้งทุกสิ่งมาอย่างทุกอย่างมา กลับมาหาญาติหาโยมมาหาเพื่อน ก็มายึดเอาอีก มันจะต่างอะไรอ่ะ ฮะ มันก็ยึดอยู่ดีเนาะ นะ สังเกตดูใจตัวเองดีๆนะ ไม่มีใครแลกไม่ลงทุนหรอก นะ ไม่มีของฟรีในโลกนะดูพระพุทธเจ้าเนี่ย นะ มีสนมมีภรรยาเหมือนกันแหละยังไม่ได้สั่งลาลักหนีไปบวชกลางคืนด้วยนะเป็นลูกกษัตริย์ด้วย นะ ดูหัวใจของพระองค์เนี่ย เพราะใฝ่ธรรมเห็นเหตุของทุกข์ต้องทิ้งอ่ะ ฮะหลวงตาต้องบอกลองสักชาติสิ ถ้าพูดอเนกอนันต์ที่เราเกิดมาหลายภพหลายชาติเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่อง ภพชาติเกิดมาในวัฏสงสารเนี่ยไม่รู้กี่ครั้งกี่หนนะ ชาตินี้นิดเดียวเนี่ยที่เป็นมนุษย์เนี่ยลองดูสิ ชาติเนี้ยลองสักชาติสิ เกิดไม่เกิดได้ไม่ได้ชาติหน้าค่อยว่ากันใหม่ ชาตินี้เอาสิ มอบกายถวายชีวิตแก่พระรัตนตรัยพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย นะ มันต้องอย่างเงี้ยฮะ มันต้องเด็ดเดี่ยวอาหารอย่างนั้นนะ เพราะตัดกระแสแห่งความยึดมั่นถือมั่น ตอนแรกก็หยาบก่อนแหละเห็นไหมทิ้งที่เป็นวัตถุก่อน เห็นไหมบ้านเรือน หน้าที่การงานอนาคตทิ้งเลยอย่างเงี้ยตัดทิ้งก่อน อันนี้อะไร โอ้ญาติตายก็วิ่งกลับไปลูกเกี่ยวหลวงตาไม่ไปนะ เนี่ยเมื่อวานเนี่ย ญาติ ผู้ใหญ่เขาเผากันแล้วเห็นไหมหลวงตาไม่ไปเขาก็มาอ้าวเผากันแล้วเหรอ เผาแล้วไม่กูไม่ไปก็ไม่อยู่ไม่ใช่เหรอฮะไม่ไปฮะ จะใจดำไม่ใช่ใจดำมาใจเด็ดญาติมันเป็นร้อยๆพันๆเนี่ยคนนั้นตายคนนี้ตายไม่ได้ปฏิบัติธรรมเลยฮะ มันตายอาทิตย์ละคนละญาติอะ เพราะมันเยอะไงยุญาติเยอะเอาไปเอามาเลยวิ่งไปแต่งานศพของญาติอยู่งั้นเดี๋ยวก็แต่งงานเดี๋ยวก็นอนก็นี่อยู่เนี่ยนะ เดี๋ยวขึ้นบ้านใหม่เอากูยังมีญาติอยู่เหรอ ฮะ ยังมีบ้านมีเรือนอยู่เหรอไม่ใช่ทิ้งมาแล้วเหรอ จริงหลวงตาเนี่ยตั้งแต่วันนี้ออกบวชยังไม่เคยกลับบ้านแม้แต่ครั้งเดียวเลยนะ ไม่ใช่พูดเล่นนะ ไม่ใช่บ้านที่ร้อยเอ็ดนะบ้านที่เชียงใหม่ ฮะกับบ้านที่ระยอง ยังไม่เคยกลับแม้แต่ครั้งเดียวนะ ตั้งแต่วันที่ออกมาเข้านาค ให้มันสุดให้มันสิ้นไปเลย ให้มันตายมันขาดออกจากใจเราหลวงตาเนี่ยอดีตภรรยาเนี่ย ไม่โทรเลย บล็อกหมด ไม่โทรคุยเลยไม่ว่า โทรศัพท์ไม่ว่า เฟซบุ๊กไม่ว่าอะไรปิดหมด ฮะ นั่นมันก็ไม่ขาดกันสงสารเขาเพราะเรากลับไปเป็นแบบนั้นไม่ได้แล้วไม่รู้จะไปคุยกันเรื่องอะไรอีกอะ จริงไหมถ้ามาก็คุยอยู่มาหามากราบเนี่ย แต่จะให้โทรคุยแล้วโอ้ไม่เอาอะ เดี๋ยวก็พูดเรื่องเก่าๆฮะ เพราะสัญญาเก่ามันมีไงมันก็มายึดมั่นถือมั่นในเราอยู่เห็นไหมเรานะเป็นสาเหตุให้เขาไปยึดอีกเหมือนกับเขาให้ความหวังเขายังมีความหวังอยู่อะไรประมาณนี้ ไม่เอาอะหลวงตาเนี่ย เพราะเรากลับไปเป็นอย่างนั้นไม่ได้ เราจะไม่กลับไปอยู่ตรงนั้นอีกเราจะอยู่ในพระกาสาวพัสเนี่ยเป็นตายเราจะเผาคากันอย่างเงี้ย ฮะ ร่างกายเนี้ยชาติเนี้ยเราจะเผา ไปพร้อมกับผ้ากาสาวพัสนี้อย่างเงี้ยมันต้องเด็ดอย่างนั้นนะ งั้นมันจะสู้มันไหวหรือสู้กับใจตัวเองสู้กับกิเลสตัณหาตัวเอง ไม่มีอะไรไม่ได้มาฟรีๆมันต้องแลกด้วยความเพียรด้วยฮะ ต้องลงทุนน่ะ จริงไหมเป็นอย่างนั้นนะ ไม่ได้พูดเล่นด้วยไม่กลับไปเลย บ้านอยู่ที่ร้อยเอ็ดเนี่ยก็ ตอนแม่อยู่เนาะตอนแกป่วยกลับไปอยู่ อันนั้นแม่ นะ ทำหน้าที่ของลูกกตัญญู ก็กลับไปเผาตั้งแต่วันที่เผาแม่แล้ว ฮะ พ่อใหญ่ปูก็ไปเนี่ยเนาะ ตั้งแต่นั้นมาไม่เคยไปอีกนะไม่เคยกลับไปอีกนะ ถามว่ามีบ้านไหมอยู่นั่นนะหลวงตามีบ้านหลายหลังเลย พูดตรงๆไม่สนด้วย ทำเองกับมือบ้านเนี่ย สร้างไว้หลายหลังด้วย ซื้อที่ปลูกบ้านไว้นะหลายหลังอย่างน้อยไม่ตามสามสี่หลัง ไม่เคยกลับไปดูด้วยใครจะไปทำอะไรช่างมัน จะผุจะพังปล่อยมันทิ้งหมดอ่ะ ตัดจริงๆนะไม่ใช่พูดเล่น โอ้ยไม่กลัวมันทรุดโทรมต้องกลับไปดูใครจะอยู่ช่างมัน ใครจะไปอยู่ใครจะเอาไป จริงไม่กลับไปดูไม่สนใจด้วย นะมีแต่มุ่งหน้าไปสู่นะ ทำหลวงตาเนี่ย เขาถึงบอกว่าทำแบบสิ้นคิดนี่แหละ นะแกเนี่ยไม่ได้ผลหรอกใจเนี่ยมันไม่อยากไป มันติดภพติดชาติติดรสความเพลิน มันยังมีอยู่ไง เหมือนสมบัติเนี่ย เหมือนเงินทองทรัพย์สินเนี่ยมันยังกลัวอยู่ไงไม่กล้าหมด หมดหลวงตาเนี่ยไม่ให้เหลือ ทุกวันนี้ก็ยังไม่มีตังค์อยู่ ไม่สนใจ พรุ่งนี้มันจะเป็นยังไงถ้าเราไม่มีวันนี้ก็ช่างมันพรุ่งนี้ เราไม่ได้อยู่กับอนาคตเราอยู่กับปัจจุบันเนี่ย เราไม่ได้อยู่กับวันพรุ่งนี้ไง วันพรุ่งนี้มันเป็นอนิจจังมันไม่แน่นอนนะ แต่ปัจจุบันนี่เนี่ยแน่นอนของจริงเป็นสัจจะ เรื่องของอนาคตเป็นของไม่แน่นอนเลยนะ แต่เรากลับไปอยู่กับพรุ่งนี้อย่างเงี้ยอยู่กับความหวังอยู่กับพรุ่งนี้ อยู่กับของที่ไม่เที่ยงอ่ะ แต่ปัจจุบันนี่นะเป็นสัจธรรมเนี่ยนั่งอยู่ปัจจุบันเนี่ย ไม่ต้องไปสนใจหรอกเอาแค่วันนี้ให้ดีที่สุดอะ ถ้าวันนี้ถูกต้องไม่ต้องกลัววันพรุ่งนี้หรอกเรื่องเหตุมันดีไง มันหลวงตาบอก ไม่ได้ทำดีได้ดีนะ ตัดได้ออกเลยทำดีดีคนไม่เห็นก็ดีถ้าทำดี ทำชั่วชั่ว คนไม่เห็นก็ชั่ว ถ้าทำชั่ว นะต้องอย่างเนี้ยนะ นี่เขาเรียกศาสนาพุทธ พุทธศาสนาของพวกเราเนี่ย ไม่ใช่ศาสนาของคนขี้ขลาดตาขาวนะ มันจะให้คนมากราบมาไหว้ไม่อายเขาเลยเนาะ จริงไหม ถึงจะเป็นสมมุติสงฆ์ก็เป็นสมมุติให้มันเต็มสมมุติหน่อยแต่ว่า จริงไหม เห็นญาติโยมเห็นคนอื่นเขามากราบเนี่ยมันต้องละอายใจเราเว้ยกูต้องดีอะ จริงไหม ไม่ใช่หน้าไหว้หลังหลอก มันต้องอย่างนั้นนะ เป็นนักรบรบกับใครรบกับใจตัวเองรบกับกิเลสตัวเองนะ จริงไหม มันค่อยอาจหาญนะเนี่ยวันที่เราอยู่เมืองโบราณ ไปเยี่ยมหมู่คณะ ก็เลยพูดเรื่องเก่าเรื่อง เพื่อนเราเสือพึง นะเพราะเสือพึงเนี่ยเราอยู่ด้วยกันมาแต่เด็กไง ตอนนั้นเราอายุ13 14พวกนี้เขาก็รุ่นพี่ พวกนี้ใจเด็ด เสือพึงเนี่ยกลุ่มนั้นใจเด็ดใจ พูดง่ายๆใจถ้าพูดเราใจโหดเหี้ยมอำมหิตพูดง่ายๆเป็นนักเลงใจเด็ดได้เสียพวกเนี้ยเห็นไหมเนี่ยเพื่อนเสือพึงมีครั้งหนึ่งมังวัยรุ่นเขาบอกเขาหั่นกัญชาใส่เขียง แล้วสมัยก่อนเหล้าต้มอ่ะ เหล้าต้มมาตั้งเป็นกัดแกนลอนไว้ใครไม่กินไม่สูบกัญชาแล้วกินเหล้าตามไม่ใช่ลูกผู้ชาย มีหลวงตาคนเดียวไม่ใช่ลูกผู้ชายเลยไม่กินกับเขา ก็ปล่อยให้ลูกพวกลูกผู้ชายเขากินไง ยังไม่ถึง3 รอบขี้แตกอ้วกแตก พวกลูกผู้ชายต้องโดนคนที่ไม่ใช่ลูกผู้ชายเนี่ยเอากลับมานอน โอ้ย สินตาขาว ไม่สู้กูแหละกว่าตาขาวดีกว่าตาเขียว ใครจะไปสู้จริงไหม5 ต่อ 1 6 ต่อ 1อย่างเงี้ยถ้ากู6อ่ะ อยู่ฝ่าย6กูสู้แม้ถ้าเขาฝ่าย6กู1กูจะไปสู้ทำไมบ้าไปแล้วแต่เสือพึงนี่สู้นะ มันถึงมีแต่แผลในหัวมันบางทีกูต้องไปอุ้มวิ่งหนีจากเขามาน่ะนะ เห็นไหมก็เลยเล่าให้ฟัง หลวงตาเป็นคนที่ใจไม่โหดเหี้ยมนะใจมีเมตตาแต่เพราะรักเพื่อนไปกับเพื่อนไง เราเนี่ยต้องปกป้องเขา เราเลยเล่าให้ฟังให้เป็นธรรมะนะว่าความคิดแนวคิดมองเห็นเนี่ย มันแตกต่างกันนะ มีสมัยหนึ่งมั้งออกพรรษาเนี่ยปกติเขาจะจุดประทัดนะ จริงไหม แต่กลุ่มเสือพึ่งเนี่ยเขาไม่จุดประทัดนะ เขายิงปืนรอบโบสถ์เลยตุ่มตุ่มตุ่ม กวนตีนไหม จะไม่มีใครกล้านะ ขนาดนั้นเลยนะไม่ธรรมดาแล้วมีครั้งหนึ่งเนี่ยไปด้วยกันเนี่ย อยู่กลางบ้านเนี่ยอยู่กลางหมู่บ้าน ไก่ใครก็ตามเป็ดใครก็ตาม จะกินยิงเอาเลย ชักปืนออกมา ยิงต่อหน้าเจ้าของไก่เจ้าของ เอามาต้มกินใช่จนเขาเรียกไป ผู้ใหญ่บ้านกำนันเรียกไปเขาจะไปแจ้ง แต่เขาเรียกไปบ้านผู้ใหญ่บ้านก่อน ไปก็ไปด้วยกันนี่แหละ ขึ้นไปนั่งไม่หนีด้วยนะ ผู้ใหญ่บ้านกำนันก็ไม่ได้พูดเรื่องก็ไปยิงไก่เขาหรอก เพราะแม็กปืนมันเหน็บเต็มกระเป๋าอยู่อ่ะเนี่ยอยู่ด้วยกัน เราว่าอันตราย มีครั้งหนึ่งอ่ะ เขาจัดงานสงกรานต์ มันจะเป็นเขื่อนเนาะ เรียกเขื่อนวังมน เขาจัดอยู่เขื่อน แล้วก็มีเวทีมีลำวงมีดนตรีคนนี่เป็นหมื่นจัดกลางวัน งานประเพณีมหาสงกรานต์ ทีมเราเนี่ยเสือพึ่งนี่นะเจ้าเดิมนี่นะ กับเรานี่แหละ ปกติเขาเอาแป้งเนาะทาสาวเขาแปะแก้มสาว แต่กลุ่มนี้ไม่ใช่เอาดินหม้อ <laughs> ดินหม้อดำๆอ่ะ ทามั่วไปหมด ไม่ว่า มากับแฟนก็ตามมาเมียเขาก็ตามทาไปหมด ไม่ใช่ทาแต่แก้มนะทานมเขาด้วย ผัวมันยืนกัดฟันอยู่เนี่ย ทำไปถามว่ามีอะไรไหมไปถามผัวมันเนี่ย ในกลุ่ม 6-7 คน เราก็ไปอยู่ในจำนวนนั้นด้วยโอ้โหนะ อันตรายไหม ไม่อันตรายยังไงวันนั้น ก็ผัวมันกัดฟันอยู่ มันก็นั่งอยู่บนรถปิกอัพ จริงไหม แล้วให้เพื่อนมันสตาร์ทรถมันนั่งอยู่แถวข้างหลังกำลังจะเดินหนีห่างกันประมาณ5 วามั้ง 5-6 วาเนี่ยนะ เนี่ยเฮ้ยเสื้อลายไงเราหันหลังกลับมามันชักปืนหลอกยิงเลย เนี่ย ยิงเราเนี่ย ยิงไป4 นัดนะเหมือนจ่อยิงเผาขนเลยนะ ใกล้ๆเนี่ยต่ำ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 โอ้โหเรามอง ข้างหลังเพื่อน เสือพึง เสือนั่นเสือเนี่ยหายเกลี้ยงเลยแต่กูยืนอยู่คนเดียว ยังกันอยู่ในหนังพวกนี้กระโดดหลบลงไปหมดกูตกใจไงยาเอาต่ำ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 ยิงไม่โดน ดีนะมันไม่โดนไอ้นั่นก็ยิงไม่แม่นไง ไม่โดนสักนัดนะหลวงตายิงใกล้ๆเนี่ยนะ แสดงว่า นะมีของดีอยู่เนาะเสือพึงไปตอนไหนไม่รู้ตอนนั้นนะเนาะ อันนี้เรื่องจริงเลยนะกลางวันแสกๆแล้วหลังจากนั้นก็โอ้โห เขาโมโหเอารถไปดักรถคันนั้นนะเขาพอยิงแล้วเขาขับรถไป ดักหาไม่เจอ มันคงถล่มกันใหญ่เนาะ กลับมายังไม่พอนะ เนี่ยกลุ่มเนี้ย เสือพึ่งเนี่ยเอากระดูกเอาระเบิดลูกเกี้ยงเนี่ย เอาฟางมัดหรืออะไรเนี่ยมัดคอระเบิดลูกเกี้ยงนี่อยู่ในงานนะ ลากไปตามถนนนะ แล้วมันก็มีหินเนาะ เนี่ยนั่งอยู่เนี่ยนั่งอยู่นะเสือพึ่ง มันก็มีหินไง มันก็ไปเกี่ยวกับอะไรนะ เนี่ย สลักอ่ะมันก็หลุดสิฮะ เขาอย่างดีนะเขา ไหวตัวทางกระโดดคุบเลย เนี่ยกระโดดคุบเราวิ่งหนีนะกลัวมันคนมันเยอะไงในกลุ่ม ระเบิดลูกเกลี้ยงสังหารอ่ะไม่เหมือนไอ้น้อยหนานะน้อยหนาเนี่ยไม่เท่าไหร่หรอกไอ้เกลี้ยงเนี่ยโอ้โหวิ่งไป เสือพึ่งเนี่ย ตะคุบปุบวิ่ง ห่างคนเปล่าไปโอ้โหเสียงกึกก้องกัมปนาทงานนั้นคนหมื่นกับคนหายเกลี้ยงเลย งานสงกรานต์เขาเลยไม่ได้จัดเลยหายไป เห็นไหมดีนะมันยังมีชีวิตอยู่นะหลวงตานะ เพราะหลวงตา พวกนี้ไวกว่าเวลากระโดดเรานี่ นี่พูดได้ฟัง แล้วเราเห็นชีวิตที่ใช้ชีวิตอยู่แบบนั้น ฮะ เห็นไหม แต่ด้วยความรักเพื่อนไงนอนด้วยกันเนี่ย ไปไหนก็ไปด้วยกันไหวเด็กฮะ แล้วเขาก็มีคู่คนหนึ่งนะคู่เขาตัวเท่ากันนี่แหละไอ้นั่นเนี่ยไม่ธรรมดา เขาเรียกเสือเหียน เสือเหียน ไอ้เสือเหียนก็ไม่ธรรมดาตำรวจทั้งจังหวัดไม่กล้าเข้าจับอ่ะ มันคนเดียวนะ จนต้องเอาผู้ว่าเอาพ่อเอาแม่มาเจรจาให้มอบตัวน่ะ เห็นไหมพอโตมาแล้ว อายุ40 30กว่าแล้ว30กว่า ก็เลิกจากกันแยกย้ายกันไปพึ่งก็เพิ่งมาเจอกันนะไอ้เสือเหี่ยนนี่ก็เหมือนกันไอ้เสือเหี่ยนนี่ตายแล้ว ไอ้นี่ชอบเปิดซ่องอยู่ซ่อง เรารักเพื่อนคนนี้มากไปเยี่ยมมันเรื่อย ไอ้นี่มีซ่องเยอะอยู่ซ่องเยอะ พอเราไปอยู่กับมันเนี่ยโอ้เราชอบไปหาเพื่อนคนนี้มาก แต่เราเนี่ย แยกออกหาทำการทำงานที่ดีตั้งแต่นั้นมาก็ไม่เอาอีก ก็หวังว่าเพื่อนจะเข็ดจะหลาบไงเพราะไปติดคุกด้วยกันนะ เสือเหี่ยนก็ติด เสือพึ่งก็ติด เราก็ติด อยู่ด้วยกันเนี่ย เราสาบานว่าเราจะไม่เข้าไปอีก แต่เราเนี่ย เชื่อไหมไม่เคยฆ่าคนเลย ถึงอยากฆ่าก็ไม่ได้ฆ่า อันนี้เรื่องจริงนะ ตอนนั้นอายุ15ก็ไปกับเสือพึ่งนี่แหละ ไปดักยิงคน สมัยนั้น คือทะเลาะกัน แล้วก็สืบมาแล้วว่ามันต้องเวลานี้มันต้องผ่านสายเนี้ย ไปดัก เชื่อไหมจนมืดมันก็ไม่มาวัน เลยไม่ได้ทำบาป เท่าทุกวันเนี่ยหลวงตายังไม่เคยได้ไปทำลายใครเลยทำร้ายใครเลย แปลกไหม ไม่เคยเลยนะ โอ้เราเนี่ยวาสนาเราจะได้บวชมั้งเพราะตอนนี้เพิ่งรู้เราไม่เคยได้ฆ่าชีวิตไม่เคยได้ไปทำอะไรเลย เห็นไหม ไปดักอยู่ด้วยกันเนี่ยฝนตกยังต้องอยู่ในป่าข้างทางเพื่อจะยิงเขาอะไม่ได้ยิงมันไม่มา จนมืดเนี่ย2 คน 3 คน ถ้าหลังจากนั้นก็แยกย้ายกันไปเราก็ไปทำงานกรุงเทพไปอะไร ก็ไม่ได้เจอกันไง เรามีเพื่อนสนิทอีกคนหนึ่ง คือไอ้เชิดกับนั่นก็คล้ายๆลักษณะใจเด็ดแบบนี้แหละนะ ใจเด็ด เป็นนักเลงใจเด็ดคนกลัวไงพวกนี้คนกลัวเสือพึงนี่ก็คนกลัว ไอ้เชิดนี่ก็กลัวถ้าเอ่ยชื่อไอ้เชิดเนี่ยโอ้โห สมัยก่อนนะ หลบเป็นแถวๆอะ ไม่ว่าวัยรุ่นคนแก่ใครก็ตาม แต่พวกนี้กลัวหลวงตากลัวคนที่ไม่มีพิษมีภัยไม่เคยทำร้ายใครแต่พวกนี้กลัวนะ ไอ้เชิดนี่ก็กลัวเรานะ กลัวน้ำใจไง จริง เพราะว่าชีวิตหลวงตาเนี่ยไม่เคยพกปืนหรอก ไม่เคยพกมีดพวกนี้พกปืนพกมีดไง ปืนนะห่างตัวเราพวกนี้แต่หลวงตาไม่มีนะ แต่หลวงตาสามารถตบพวกพกปืนได้นะ จริงหลวงตาว่าคนขี้กลัวพกปืน กูไม่กลัวกูเลยไม่พกไง จริงเคยตบแล้ว ไอ้เชิดนะทั้งที่ปืนอยู่เอวมันก็ตบเลยทำไมนะ ทะเลาะไงไม่ใช่ทะเลาะหรอกเฮ้ยมึงทำไมเป็นมึงอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้มันตายแล้ว เพื่อนเราก็จะเหลือคนนี้มั้งที่ยั่งยืนกับเขานอกนั้นตายหมดโดนยิงตายหมดเห็นไหม นี่ เห็นเพื่อนมาบวชเนี่ย หลวงตารู้สึกพอใจที่เราเนี่ยได้นำเพื่อนเข้ามาสู่ความดีนะ จริง หลวงตาไม่เคยขัดเพื่อน ไม่เคยขัดเพื่อน แต่เพื่อนก็อย่าขัดเรานะ อย่างเงี้ยประมาณเนี้ย กูตามใจมึงมึงก็อย่ามาขัดใจกูนะเนี่ยประมาณเนี้ยนะ เพราะฉะนั้นเวลามาบวชเนี่ยมันก็ต้องเด็ดทำอะไรก็ต้องจริงอะนะทำจริงคนจริงต้องทำจริงนะ มาบวชก็ถวายชีวิตไปเลยศาสนาพุทธเป็นศาสนาอันเลิศนะไม่มีอะไรเลิศประเสริฐกว่าพระธรรมคำสอนหรอกสำหรับหลวงตานะ เรา กล้าตายกล้าเสี่ยงเพราะเงินไม่กี่ตังไงเป็นโจรน่ะ มึงยังกล้าเลย อันนี้มาเอาชีวิตมา แลกกับขุมทรัพย์อันเลิศเนี่ยอันที่พระพุทธเจ้าชี้ทางเนี่ยมึงไม่กล้าไง ฮะ จริงไหมเอาที่ปฏิบัติให้มันตายไปเลย ไปต่อยตีคนไปแทงกันไปยิงกันมึงยังกล้าเลย ที่ไม่มีประโยชน์จริงไหมมีแต่โทษอันนี้มีแต่ประโยชน์ต่อตัวเองต่อคนอื่นด้วยต่อโลกด้วย เจ๋งจริงหรือเปล่าจริงไหม ชายชาติพระนะ ฮะ ทำจริงอะไรจริงอะคนจริง คนโกหกอะเกลียดที่สุดอะหลวงตาเนี่ย คนโกหกจะไม่ทำชั่วเป็นไม่มีก็หวังว่าเพื่อนหลวงตาเนี่ยคงไม่โกหก มีอะไรก็พูดกันตรงๆนักเลงอะเอา นักเลงเนี่ยไม่ใช่โจรนะ โจร500ชนพวกเนี้ยโกหก จริง ไม่มีสัจจะในหมู่โจรแต่นักเลงก็ว่านักเลงในใจเป็นนักเลงใจเด็ดไม่ใช่คนไปทำลายใครนะ ไม่ใช่คนพาลนะไม่ใช่ขี้เหล้า หลวงตาก็ไม่กินเหล้าด้วย นี่คนหาว่าหลวงตาคนขี้เหล้าขี้เมาไม่ใช่เป็นโยมก็ไม่กินนะ ไม่กินเหล้า ทำไมต้องกินด้วยฮะ มันก็ชอบไม่ชอบเลยแหละเนาะพอมาปฏิบัติธรรมเนี่ยก็จริงเห็นไหมตั้งแต่พ.ศ. 2542เป็นเวลาร่วมมาถึงตรงนี้ก็ประมาณ29ปีนี้นะใช่ไหม ก็พ.ศ. 2542อ่ะ ตั้งแต่ เจอแสงสว่างตั้งแต่หลวงตาไปเจอหลวงปู่ใหญ่หลวงปู่ศรีมหาวิโรที่วัดป่ากุงจากนั้นมา จิตใจมันซีโรลาบ เห็นโทษเห็นภัยของจิตของใจตัวเอง มันก็หันหลังให้ทางโลกอย่างสุด กำลังเหมือนกันก็ดันด้นเข้าป่าเข้าเขา ตั้งแต่เป็นโยมหลวงตาก็ไปอยู่ป่าอยู่เขานะ เป็นพระขาว ตั้งแต่นั้นมา ไม่สนใจเลยกลัวบาปกลัวกรรม มีแต่บำเพ็ญภาวนาถือศีลให้ทาน ทานศีลภาวนาเนี่ยไม่เคยขาด หลวงตาเนี่ยเป็นโยมนะ ตั้งแต่ปี42เป็นต้นมานะ เห็นไหม แล้วก็ทำจริงๆจังนะไม่ทำเล่นๆเป็นโยมเนี่ยไปอยู่ป่าอยู่เขาเนี่ย เป็นพระขาวไปคนเดียวเลยนะ จะบอกให้ ไปอยู่ป่าช้าเนี่ยนะเพราะเราไปกลัวผีไปหมดแหละเนี่ยแถวชัยภูมิ แถวเพชรบูรณ์บึงสามพันเนี่ย ถ้ำสัจธรรมเทพนิมิตถ้ำโน้นถ้ำนี้ไปอยู่เป็นโยมเนี่ย ฮะ เพราะเราหวังเราเชื่อในพระธรรม เราเชื่อในกรรมเห็นไหมมุ่งไปสู่แสงสว่างแห่งธรรมหลวงตาว่าไม่มีอะไรมันมืดมนมากทางโลกเนี่ยตั้งแต่นั้นมา มันเป็นทางตันไง สำหรับเราในชีวิตฆราวาส มึงจะร่ำจะรวยเป็นเศรษฐีหมื่นล้านแสนล้านมันตันหมด ฮะ ตันคืออะไรล่ะมันตายไง เกิดมาเกิดแก่เจ็บตายเนี่ย มึงจะปฏิเสธก็ปฏิเสธไปเถอะปฏิเสธพระสัทธรรมเนี่ย นะ ปฏิเสธไม่ได้หรอกมึงยอมรับไม่ยอมรับมันก็แก่มันก็ตายอยู่ดีเกิดแก่เจ็บตายเนี่ย นะจริงไหม จะยอมรับไม่ยอมรับมันก็ได้รับอยู่ดี นี่เป็นสัจธรรม ไม่มีหรอกไม่มีใครไม่ชราไม่แก่หรอก ไม่มีใครไม่ตายหรอกมึงจะมีเงินมีอำนาจขนาดไหนมันก็ตายมันก็แก่ตายอยู่ดี ฮะ หมอเครื่องมือแพทย์ยาดีขนาดไหนมันก็ตายหมอยังตายอยู่เลยนักวิทยาศาสตร์เก่งๆก็ตายอยู่ไม่เห็นใครมี นั่นเป็นสัจธรรมเมื่อเห็นโทษเห็นภัยการเป็นอนิจจังตัวนี้ความเสื่อมตัวนี้แล้ว เห็นไหมเรายังไม่เห็นโทษเห็นภัยอีกหรือเกิดมาตายเล่นเกิดตายอยู่ไม่รู้กี่ภพกี่ชาติฮะไม่มีอะไรส